สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ วันนี้เราจะมาพูดถึงมงคลที่ สาม และมงคลที่ สี่ การบูชาคนที่ควรบูชา และการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมครับ
มงคลที่สาม บูชาบุคคลที่ควรบูชา ไม่ได้หมายถึงแค่การไหว้พระอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงการให้ความเคารพยกย่อง ต่อผู้มีคุณงามความดี หรือเป็นผู้ที่น่านับถือ เช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ หรือบุคคลที่ทำความดีเพื่อส่วนรวม การทำแบบนี้จะทำให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน และเห็นคุณค่าของผู้อื่น
มงคลที่สี่ อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม คือการเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบ้านเมืองชุมชนที่สงบสุข ปลอดภัย หรือที่ทำงานที่ส่งเสริมให้เราได้พัฒนาศักยภาพ เพราะถิ่นที่เหมาะสมจะช่วยให้เรามีโอกาสในการทำความดีสร้างประโยชน์ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ไม่จำเป็น
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยเสียงดัง วุ่นวายตลอดเวลา เราก็อาจจะทำงานใช้ชีวิตได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเราอยู่ในที่ที่สงบ มีอากาศดี มีคนดีๆ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น และมีแรงทำสิ่งดีๆได้อีกเยอะเลยครับ
การรู้จักบูชาบุคคลที่ควรบูชา และเลือกอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม เป็นรากฐานสำคัญ ที่ช่วยให้ชีวิตเรามั่นคงและเจริญก้าวหน้า อย่าลืมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ขอเจริญพร
ขอเจริญพร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ จากทีมงานวิทยากร Attama Khabiad ครับ